ทุกสิ้นปีทำไมเขาชอบกินไก่งวงกัน มาอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ผมได้มาไซส์ หก กิโล ราคาท้ายคลิปที่เขากินไก่งวงเพราะว่าเนื้อมันเยอะ และเป็นเหมือนวันรวมญาติที่ต้องกลับมาแชร์ประสบการณ์ตลอดทั้งปี และเขาจะมีขอบคุณโอกาสดีที่เข้ามาในชีวิต ผมก็เลยอยากขอบคุณทุกคนในช่องที่เราโตมาด้วยกัน จากช่องเล็กๆ ที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกชอบกินของแปลก จนวันนี้พวกเราได้รางวัลนักชิมอันดับหนึ่งแฟนโหวตผมดีใจมาก ตลอดปีผมเจออะไรเยอะ รับทีมเพิ่มคนเต็มบ้านจนต้องย้ายออฟฟิศใหม่ แล้วก็ล่าสุดโดนหนามพิษปาทิม อันนั้นคือเสี้ยววิที่คิดว่าอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้ว แต่ก็ผ่านมาได้ เพราะเรามีคนดูคอยแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาตลอด ผมชอบอ่านคอมเมนต์มากครับ บางคนบอกดูจบแล้วลงใหม่ได้เลย หรือชมว่าคุณภาพของคลิปมันดีมาก มันทำให้ใจฟู และก็เป็นเหมือนผลตอบแทนความพยายามทำให้ผมกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ขอบคุณลูกค้าให้เรามีโอกาสต่อยอดซื้อวัตถุดิบแปลกๆ ปีหน้าผมตั้งใจว่าเราจะกล้าให้มากกว่าเดิม อร่อยขึ้น บ้าขึ้น แต่ปลอดภัยขึ้นนิดหน่อย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ครับ ไว้ปีหน้าเติบโตไปด้วยกันอีก Happy Thanksgiving Day และสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ